ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักใบแมงลักคือผักอีตู่ ปลูกข้าวเดียวประมาณเดือนกว่าๆเขาเจ้าก็รื้อถิ่มแล้ว ที่นี่เทคนิคนี้อันนี้ได้สามเดือนแล้วเด้สามเดือน สี่สามเดือนกว่าแล้วแต่ก็ยังงามอยู่คือเก่า เพราะว่าเขา เขาสิเด็ดดอกมันถิ่มนี่ดอกมัน ดอกมัน ดอกมันป่งมาเด็ดอย่าให้มันแก่ หรือว่ายามเขาเก็บเขาเก็บเอาพวงดอกมันไปพร้อมเนี่ยพวงดอกมัน เก็บเอาพวงดอกมันถิ่มไปเลย เด็ดถิ่มไปเลยนะ
สิเอาไปใส่หนึ่งปลา
นั่นแหละเด็ดถิ่มไปเลยแล้วก็เด็ดหรือว่ายามเขาเก็บเขาก็เก็บเอาแต่พวงดอกมัน เพื่ออย่างว่าติเพื่อว่า มันสิบ่
บ่ให้ดอกมันแก่
บ่ให้ดอกมันแก่คันดอกมันแก่ต้นมันสิตาย บัดนี้รดน้ำไว้งามขึ้นคือเก่านี่เห็นบ่ครับ
เกลือไปใส่หนึ่งปลา
เก็บมะเขือไปใส่หนึ่งปลา นี่คือพืชผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้
อันนี้ เปิดเบิ่งได้นี่ว่าผักกาดตัวนี้
อันใดเป็นหญ้าลกถิ่มเด้อ
ว่าสิมาลกถิ่มอยู่บ่ทันได้ลก
อันใดเป็นกินได้เด็ดไปกินโลด อันผักสวนครัวแบบวัน
เดี๋ยวไปใส่หนึ่งปลาอันนี้ อันนี้ผักหอม
ผักหอมนี่สุดยอดเลยเนี่ย ไปไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ต
ผักหอมงาม
สิฮู้ว่าคุณภาพของผักหอมมันส่ำใด
แต่ว่ามันแก่แล้ว
แก่แล้วบ่เอาอันนั้นให้หมู หมูบ่กินละ
แก่แล้วบ่แก่แล้วเขาก็เด็ดยอดมันออกได้อยู่
บักเขือบักเขือนี่
บักเขือว่ามันสิเป็นบักเขือสุกมันเป็นบักเขือคืน
แล้วแต่ ก็คือแล้วแต่แมงสิกินกินกินโลดเฮากินนำ
แมงโจได้ตัวบักใหญ่หนึ่งหมู่บ้าน
อยู่นี่ทั้งนี้ฟังฟังแบบมีอัน มี ผักบุ้งไฟแดง
อันนี้บักพริกบ่ทันบ่ได้เก็บบักพริก
พริกพันธุ์หยัง
พันธุ์อิหยังบุนี่ บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง
มะเขือขึ้น
บักเขือคืนแต่ว่าเฮาเก็บหน่วยน้อยๆส่ำนี้ไอ้ไปต้มกับ ไปนึ่งใส่ปลาจิ้มน้ำจิ้ม
อืมแซ่บอยู่
มันสิแซ่บกินกับป่น แต่ว่าคันหน่วยใหญ่มันสิคืนเอาหน่วยน้อยๆส่ำนี้
อืม วันนี้มีเทคนิคหนึ่งที่แนะนำพี่น้องเขานะครับผู้ฟังรายการ ผู้ผู้ชมอยู่ตอนนี้ อันนี้เป็นการเฮ็ด ตั้งชื่อว่าตู้เย็นพืช ตู้เย็นผักสด ที่บ่ต้องเสียบปลั๊ก
อันนี้เอาไปเอาไปซื้อมา
ก็คือ
บ่ทันได้บ่ทันได้
ใบบัวบก
แค่มาหน่อย
เชื่อมาหน่อย อัน นี้ครัว นี่ครัว นี่ตู้เย็นผักสด ขาดเหลือยังแล่นฟุบเลย
ผักหวานเสียวไปลง
แล่นฟุบเลยนะ บัดนี้เทคนิค ผักเม็ก ผักเม็กและผักกระโดน
อันนี้กอไผ่หวาน
ต้นไผ่ เทคนิคในการปลูก ปลูกผักอีตูหรือว่าใบแมงลักใบแมงลักคือผักอีตู
ผักอี
ปลูกข้าวเดียวประมาณเดือนกว่าๆเขาเจ้าก็รื้อถิ่มแล้ว ที่นี่เทคนิคนี้อันนี้ได้สามเดือนแล้วเด้สามเดือน สี่สามเดือนกว่าแล้วแต่ก็ยังงามอยู่คือเก่า เพราะว่าเขา เขาสิเด็ดดอกมันถิ่มนี่ดอกมัน ดอกมัน ดอกมันโป่งมาเด็ดอย่าให้มันแก่ หรือว่ายามเขาเก็บเขาเก็บเอาพวงดอกมันไปพร้อมเนี่ยพวงดอกมัน เก็บเอาพวงดอกมันถิ่มไปเลย เด็ดถิ่มไปเลยนะ
สิเอาไปใส่หนึ่งปลา
นั่นแหละเด็ดถิ่มไปเลยแล้วก็เด็ดหรือว่ายามเขาเก็บเขาก็เก็บเอาแต่พวงดอกมัน เพื่ออย่างว่าเพื่อว่า มันสิบ่
บ่ให้ดอกมันแก่
บ่ให้ดอกมันแก่คันดอกมันแก่ต้นมันสิตาย บัดนี้รดน้ำไว้งามขึ้นคือเก่านี่เห็นบ่ครับสิสามเดือนแล้วมั้งสามเดือนสิสี่เดือนแล้ว
ได้ได้
อันนี้เฉพาะอยู่น้ำเฮาเด้อยู่น้ำเพิ่นจนบ่ไหวแล้ว
อยู่น้ำเพิ่นจนว่าไว้นะเขาเอาเขาเอาต้นไว้มา
ต้นที่เขาเจ้าสิลื้อถิ่ม
เขาเลือถิ่มแล้วของเขาหลายเดือนแล้วนะ
เขาเจ้าเด็ดขายจนจนได้ลื้อถิ่ม
แม่นที่นี่พอพอมันได้น้ำ ได้น้ำได้ปุ๋ยเนี่ยน้อยๆ กิ่งว่านนะ มันก็สิอยู่ได้ตลอด เป็นปีพุ่นเด้พี่น้อง วิธีวิธีที่บ่บ่ให้ต้นมันตาย หดน้ำซุมื้อหดน้อยๆก็หดหลายก็หด นะฮะนี่คือผักอีตูสิ่งจำเป็นของอีสานบ้านเฮา เฮ็ดแกงเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังปุ๊บขาดอีตูบ่ได้มันบ่หอม นี่คือ บักพริกบักไผ่ อันนี้เจ้าของสวนดอกเนี่ย บักพริกบักไผ่ บ่ขาด บ่ขาดนะ มะเขือเทศบ่เอ้ยพวกนี้ไหม มะเขือเทศอันนี้เก็บ ขุดมาจากข้าง ข้าง สนามหน้าบ้านมันเกิดอยู่กลางสนามหน้าบ้านมันปลูกไว้ ข้างหัวมันก็เลยงาม
อัน ตะไคร้ต้นนี้เฮาขุดมาจากทงคันเอาสิเอามาใส่ตู้เย็นเลยมันก็กินบ่ทันมันก็สิเสียก็เลยมาปลูกไว้
อืม
อันนี้ตัดไปแล้วรอบนึงเกลี้ยงมินลินแล้วมันนี้ปรุงขึ้นมาใหม่นี่นี่
<laughs>
ปรุงขึ้นมาใหม่เพราะว่าคันเฮาเอาใส่ตู้เย็นคันมันเหี่ยวมันก็แห้งมันก็ทิ้งซื่อๆ
อืมแม่น
แต่คันเฮาเอามาปลูกไว้เฮาก็เด็ดกินเรื่อยๆหมดแล้วก็แล้ว
แม่นแน่ๆล่ะนี่นี่โอ้บักพริกบักไผ่
อันนี้ไอ้ต้น ต้นผักกาดนั่นกำลังเป็นดอกสิได้แนวแล้ว
นั่น ได้ได้ในผักกาดพร้อม
มีผักแพรวผักสะระแหน่เพื่ออยู่ในโคนนี่หลาย
อันนี้คือ ต้นมะเขือเทศกินน้ำบ่ทัน เก็บไปฝากพี่น้องกัน เขาเจ้าก็ว่ามันบ่แซ่บ มันบ่หวาน มันบ่มะเขือเทศ คันมีแล้วก็บ่อึดบ่อยาก บ่อึดบ่อยากแต่อึดแต่อยากยามบ่อึดยามอึดก็อึดอยาก บักนาวก็บ่อึดเกิดแล้วบักพริกก็บ่อึด อันนี้คือ หมากยอต้นยอเอา อันนี้ ผักไส้หรือว่าอัน หมากอีหยังก็คือ หมากมะละอันนี้มะละขี้นก ให้มันขึ้นข้างขึ้นขึ้นข้างงามเลยเท่าเท่านี่ นี่นะฮะ ขึ้นข้างงามโลด อันนี้ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่อหอยเชอรี่และอาหารเธอ อาหารหอยเชอรี่ก็คือ ผักตบชวา ผักตบชวาหรือว่าผัก ผักปอดบ้านเฮาเนี่ย ผักโจกว่าบ้านเฮาเอิ้นผักโจกเนาะ แล้วก็มีอันสาหร่ายแดงนี่ไหม แหนแดงแหนแดงแหนแดง แหนแดงอาหารแสนอร่อยของเธอ บ่อนี่เพิ่นเป็นบ่อเลี้ยงแหนแดง แหนแดงแล้วก็ ผักตบชวาไอ้ที่มันอ่อนๆเธอสิมักนะ มีผักแว่นพร้อม แล้วก็สำคัญก็คือสิ่งที่ขาดครัวของอีสานบ่ได้บ่ได้ก็คือ ผักกระแยงผักขะแยงนี่ผักขะแยง ผักกระแยง และผัก <laughs> ต่างๆ ผักกระแยงนี่ปลูกได้ตลอดขอให้มีน้ำอันนี้เดือนห้าเดือนสี่เดือนห้า เขียดกบมันยังห้องเอ๊ะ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 ยามคืนยามแลงนี่ผักกระแยงนะครับ อยู่ในนี่ก็มีแหนมีกุ้ง มีบักหอยจูบ อืม อ่ะนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ซะก่อน แล้วก็ อ่าสิลองเก็บให้เบิ่ง อย่าลืมเด้อผักอีตูนี่คันเขาเด็ดดอกมันตลอดนะเด็ดดอกมัน เราหดน้ำไว้มันอยู่ได้หลายได้โดนได้โดนเลยอ่ะนะครับ แต่คันเขาปล่อยถิ่มให้มันดอกแก่ปั๊บตายเลย ครับผม พ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ ขอบคุณครับ